ลืมรหัสผ่านเข้าเมลไม่ได้ อัปเดตล่าสุดไปดูกันเลยครับ ก็กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JatuJak Official แน่ ไม่ต้องแปลกใจนะครับทุกคน เพราะว่าผมได้ทำการเปลี่ยนชื่อช่องเป็น JatuJak Official แล้วนะครับผม แต่ก่อนนะครับชื่อช่องของผมจะชื่อว่า Gaming Official แต่ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนเป็น JatuJak Official แล้วนะครับผม แต่เนื้อหาสาระยังแน่นเหมือนเดิมครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะครับผม ว่าจะทำกันยังไง
ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกคนนะครับกดไปที่คำว่าแอป Gmail ของเรานะครับทุกคน ถ้าใครยังไม่มีครับผม ให้เข้าไปโหลดตรงที่ Google Play หรือ Play Store ก็ได้ครับผมสำหรับแอป Gmail นะครับผม <coughs> แต่นี่ผมโหลดมาแล้วครับผม ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงที่แอป Gmail ครับผมในโทรศัพท์มือถือของเรากดเข้าไปนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับทุกคน แล้วทุกคนจะเห็นรูปโปรไฟล์ของเราไหมนะครับไหมครับทุกคน อยู่ตรงด้านบนขวามือครับผม มุมบนขวามือ ให้ทุกคนกดเข้าไปนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่คำว่าจัดการบัญชี Google พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับทุกคน ให้ทุกคนเลื่อนมาครับผม เลื่อนลงมา เลื่อนมา แล้วทุกคนจะเห็นคำว่าความปลอดภัย ให้ทุกคนกดเข้าไปนะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับทุกคน ให้ทุกคนเลื่อนลงมาแล้วทุกคนจะเห็นคำว่าการลงชื่อเข้าใช้ Google ให้ทุกคนกดเข้าไปนะครับ นี่ครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับทุกคน ให้ทุกคนกดไปที่ตรงคำว่าหากลืมรหัสผ่าน กดเข้าไปนะครับ นี่ครับ แล้วกดคำว่าดำเนินการต่อ นี่ครับ มันก็จะเข้ามาหน้าตานี่ครับผม ซึ่งมันจะให้เราทำการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะผม ซึ่งรหัสตัวบนกับตัวล่างให้ทุกคนใส่เหมือนกันนะครับผม ถ้าใส่ไม่เหมือนกันมันจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะผม ให้ทุกคนใส่เหมือนกัน พอเสร็จแล้วนะครับทุกคน มันก็จะกดทำการเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วทีนี้ทุกคนจะได้รหัสผ่านใหม่ครับผมสำหรับ Gmail ของเรา แล้วทุกคนก็จะสามารถเข้า Gmail ได้นะครับผม
แค่นี้นะครับเราก็สามารถเข้า Gmail ของเราได้ครับ และได้แล้วนะครับ หากเราลืมรหัสผ่าน อย่าลืมไปทำตามนะครับ ถ้าใครจำรหัสผ่านหรือเข้า Gmail ไม่ได้ อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับผม อย่าลืมทำตามคลิปนี้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมนะครับ ฝากช่อง JatuJak Official ไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ผมก็ขอปิดคลิปจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ